ด้วยพระอัจฉริยภาพทางด้านอักษรศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้วรรณกรรมเป็นสื่อในการอบรมสั่งสอนและปลูกฝังจิตสำนึกความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ให้เกิดขึ้นในจิตใจประสบกนิกร บทพระราชนิพนธ์หลากหลาย ทั้งร้อยแก้ว ร้อยกรอง ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจึงล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยสาระและความบันเทิง มีคุณค่าสูงทางวรรณศิลป์เปรียบประดุจมรดกทางปัญญาพระปรีชาสามารถอันล้ำเลิศนี้ทำให้ทรงได้รับพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า อันหมายถึงมหาราชผู้ซึ่งเป็นจอมปราชญ์และในปีพุทธศักราช 2524 พระองค์ยังได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมระดับโลกทรงเป็นความภาคภูมิใจของปวงชนชาวไทยโดยแท้ และนี่คือกว่าจะเป็นไทย